คนไข้ครับ คลิปนี้หมอซันมาตอบคำถามครับ มีหลายคนถามว่าทำไมต้องแคลเซียม I-threonate ทำไมต้องDrSUN Calcium ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับ ประสบการณ์ของหมอซันเองเนาะ คนไข้น่าจะเคยได้ยินมาก่อนแล้วว่าแม่หมอซันเคยลื่นล้มแล้วกระดูกหักครับ กระดูกหักคุณหมอก็เลยกินแคลเซียมครับ ปรากฏว่ากินแคลเซียมแล้วคุณแม่มีปัญหาเรื่องการท้องผูกขับถ่ายลำบากเพราะคุณแม่หมอเป็นคนที่ท้องผูกง่ายอยู่แล้ว แล้วก็เป็นริดสีดวงครับ หมอซันก็ไปดูว่าจริงๆแล้วคนไข้ที่ ยาแคลเซียมที่คนไข้คุณแม่กินก็คือยาแคลเซียมคาร์บอเนตครับ ซึ่งตัวนี้อัตราการดูดซึมมันมีแค่ 10%เท่านั้น แตกต่างจาก DrSUN Calcium หรือ calcium I-threonate ครับ แคลเซียมตัวนี้ดูดซึมถึง 90%เพราะฉะนั้นการดูดซึมมันค่อนข้างที่จะมีมากกว่าครับ อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งและอันที่ 2 คือแคลเซียมดูดสามารถดูดซึมได้เลยนะครับดูดซึมได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องอาศัยวิตามินดีช่วย แต่จริงๆคนไข้ก็ต้องทานวิตามินดีช่วยนะครับ ซึ่งDrSUN Calcium ก็มีอยู่ อันที่3ครับคือเรื่องของปัจจัยเรื่องของท้องผูกมันจะไม่เกิดครับ พวกนี้ครับคุณดูดซึมถ้าสมมติดูดซึมหมดปั๊บแต่โน้ตคนไข้ไม่สามารถดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ก็ขับออกมาเป็นปัสสาวะครับ เพราะฉะนั้น